ตัวเกมที่มีชื่อว่าเกม Poopoo Playground นะครับ ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่ากูเล่น พวกมึงเล่นโหมดอะไรเหี้ยเล่นโหมดเหี้ยอะไรครับเนี่ย ก็จะเป็นโหมดใหม่ โหมดที่ว่าโหมดสีขาวๆอะไรนี่แหละ ก็มันก็จะมีตัวละคร Poopoo Playground เต็มเลยนะครับ นี่ก็จะมีปืนถ้าใครปลดล็อกมาเป็นก็ กดไปที่ตรง วงกลม วงกลมเป็นภาษาจีนเนี่ยภาษาจีนสีส้มแล้วก็ไปแล้วก็กดกลางกระบะแค่นี้ มันก็จะปลดล็อกปืนให้เราแล้วเออ แล้วก็มียานะครับ ถ้า ใครอยากให้ผมแจกตัวเกมนี้ ขอให้ผู้ติดตามให้ถึง สิบห้า คนแล้วก็ มียอดไลค์ในคลิปวิดีโอนี้ขอประมาณ สิบไลค์นะครับสิบไลค์ผมจะแจก ผมจะแจกตัวเกมนี้เลยบ๊ายบาย ลืมรีวิวฟ้าผ่าฟ้าแลบด้วยผ่านะครับนี่ นี่ เสียงดังเกิน นี่ฟ้าผ่าแล้วก็เป็นแรงกดให้คน หนีไปไกลๆหนีไปไกลๆหน้ากูไม่อยากเจอหมดแล้ว เหมือนอย่างนี้สีส้มๆแล้วก็คือมีพลังเอาสปรีกตูไอ้นี่ก็เป็นไฟ อันนี้ก็เป็นฟ้าผ่า ถ้าเรา เอาขึ้นมาแล้วเราฟาดลงอย่างนี้จะเป็นฟ้าผ่าอย่างแรงครับไฟแล้วก็เหมือนกันแล้วเราทำอย่างนี้ หรือตอกไม่ ตายเลยโอเคก็มีรีวิวแค่นี้